ตำหนิอ่ะมันมีไว้แยกบล็อก บล็อกย้อนกับบล็อก
อืม
นะที่ทัน นี่ ในตัวยอหญิงหัวยอหญิงมีเส้น นะ เชื่อมต่อกันเห็นไหม มันก็มีเหมือนกันแต่สิ่งที่ถ้าเราตอนนี้เราดูเรื่องงานแกะบล็อกสดเห็นไหมรอยขูดแกะ ตามเปลือกตาตามจมูกตามใบหน้า มันตื้นเห็นไหม ก็ไอ้ด้วยความที่ว่า สอนให้เล่นพระที่ตำหนินี่แหละ ก็เลยทำให้แยกแท้กับเก๊ไม่ได้ ฟังผมดีๆนะ ทุกวันนี้หลายหลวงพ่อ ที่คนกลัวเพราะ ตำหนิมันมีเหมือนกัน
ใช่
นึกออกป่ะ อ่าตำหนิมันมีเหมือนกันไง นะครับคนก็เลยกลัว อ่า นะฮะแต่ถ้าคุณใช้ธรรมชาติของ เหรียญ กระไหล่คนละอย่างเห็นไหม นี่กระไหล่แบบนี้เป็นกระไหล่ ไม่ได้แห้งเหมือนกระไหล่ปีสองพันห้าร้อยกระไหล่แบบนี้ก็จะมีพออดวัดโกไง
ข้อเป็นตะลิ่งเลยไอ้เก๋
นะกระไหล่แบบนี้พออดวัดโกพอปอกวัดช่องลม อาโอหาเหรียญมา
นะ
หาเหรียญมาเหรียญกระไหล่ทองอะ
วันนั้นเมื่อ
เหรียญดวงก็แหละ
เพิ่งซื้อมาเมื่อวานวันซืน
เหรียญดวงมาก็ได้มา
เดินดวง
นี่ไง เหรียญดวง อ่ะนี่เห็นไหม ปีสองพันห้าร้อยกระไหล่เหมือนกันไหม ใช่ป่ะแต่พอของเก๊เนี่ย กระไหล่มันไม่เหมือน
ใช่
แต่วันนี้เราซื้อเหรียญหนึ่งไปเหรียญที่ คนอื่นเนี่ย อาจจะไม่กล้าซื้อแชร์
ทำไมพี่
เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผม นะ ให้ความสำคัญ ถามว่า จังหวัดกาญจนบุรี วัดที่มีวัตถุมงคลเป็นเบญจภาคีของประเทศไทยคือวัดหนองบัว นะฮะถ้าเอ่ยถึงหลวงปู่ยิ้ม นะจันทโชติ นะครับวัดหนองบัว ก็จะต้องนึกถึงพระปิดตาของท่านที่มูลค่าหลักล้าน
ใช่
นะจะต้องนึกถึงพระปิดตาของท่าน ที่มูลค่าหลักล้าน นะครับ แล้วก็นะฮะ พอเวลาของท่านของของปู่ยิ้มเนี่ยหาไม่ได้แล้ว วัดหนองบัวก็จะมี นะ เกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่งคือหลวงปู่เหรียญ
หลวงปู่เหรียญ
อ่าซึ่งเป็นศิษย์ปู่ยิ้ม นะ เป็นเจ้าวาดวัดหนองบัวตั้งแต่ปีสองสี่ห้าสามถึงศูนย์สามมากี่ปีอะ
ห้าสามหนึ่งศูนย์สามใช้โอ้โหหนึ่งประมาณห้า
นะ ห้าสิบปี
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 แล้วอยู่ในช่วงเวลาที่แบบโอ้โห
อยู่ทุกช่วงเวลา
ใช่อยู่อยู่ช่วงเวลาเขามีการสร้างพระเครื่อง
อยู่ทุกช่วงเวลา
ต้องมีการสร้างพระพระเครื่องกัน
อ่า นะครับ ดังนั้นคิดถึงพี่นัทจังเลยกลับมาจากประเทศหรือยังครับนะนี่ เมื่อวานพี่นิจังมาปรากฏตัวใช่ไหมเราคิดถึงนักสะสมซอยสีลม
อ๋อพี่อาร์นี่จังก็อยู่สี่ลง
อยู่ซอยเดียวกับพี่นัทเลย
นะ
เซอร์ไพรส์มากเลย
นะครับอ่ะนี่ แต่เหรียญเนี้ย นะผมจะต้องบอกว่า ถ้าถามผมอะ คุณค่าจริงๆของเหรียญเนี้ย ต้องแพงกว่าพ่อนาฏ
ถูกต้อง
ต้องแพงกว่าปู่หลิว
ใช่ ชัดเจนครับเรื่องเรื่องนี้
อันนี้เอานะเอาเรามานั่งคุยว่าต้องแพงกว่าพ่อนาฏ นะ ปู่เหรียญน่ะเผลอๆเป็นอาจารย์พ่อนาฏด้วย อ่ะต้องบอกก่อนเพราะถ้าอยู่เมืองกาญนะนะ นะครับ ปู่เหรียญรับสมณศักดิ์ตั้งแต่ปีสองสี่ห้าหกพร้อมมาเปลี่ยนวัดใต้อะ แต่ท่านเป็นเจ้าอาวาสตั้งแต่ปีสองสี่ห้าสาม แต่พอเวลาเราไม่ได้เล่าประวัติไล่เลียง บางคนก็เลยไม่เข้าใจ เนี่ย ถามว่าเหรียญท่านสร้างปีสองสี่เก้าเจ็ด ปู่หลิวสร้างศูนย์ห้าเต่าสร้างหนึ่งหกพ่อนาคสร้างศูนย์สาม ถูกปะ นะหลวงพ่ออื่นยังมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามนะ แต่ปู่เหรียญมีรุ่นเดียว เพราะศิษย์วัดหนองบัวมักจะไม่ค่อยสร้างวัตถุมงคลที่เป็นรูปเหมือนตัวเอง นะฮะเหรียญเนี้ยแพงกว่าพ่อนาฏแพงกว่าปู่หลิว แต่เหรียญเนี้ยมาสะดุดตรงไหนตรงไหนรู้ไหมแชร์
ตรงไหนพี่
ตรงเหรียญนี้มีเก๊
อืม
ประเด็นคือพระทุกหลวงพ่อนะเหมือนกับเหรียญปู่อินเทวดาแล้วก็ปู่อินวัดโบสถ์อะโอแพง
อืม
แพงมาตลอดแล้วก็มาสะดุด ตรงที่มีเหรียญเก๊
เก๋ดีนะ
อ่าคราวนี้ ถ้า เซียนสายไหนอะ สอนให้แยกแท้เก๊ได้ก็จะไปต่อได้
ครับ
แต่ถ้าเซียนไหนอะ ไม่แข็งจริงเอาเก๊มาเล่นด้วย
ไปกันใหญ่เลยพี่
ก็จะไปต่อไม่ได้ นะ จนวันหนึ่ง ผมก็ได้บอก นะเกี่ยวกับวิธีการดูพระเนี่ยอย่าไปดูตำหนิ ให้ดูความคมชัด
เรื่องนี้สำคัญนะถ้าดูตำหนิเสร็จ
อ่า ถ้าดูตำหนิก็เรียบร้อย
เด่นเก้งเลย
ครับมีหมดอะ
นะฮะว่าอย่าไปดูตำหนิ ให้ดูความ คมชัด ถ้าคุณดูตำหนิก็เรียบร้อยอ่ะ นะฮะแต่ถ้าคุณดูความคมชัดดูกระไร งานแกะบล็อกสดอ่ะเพื่อนๆสังเกตนะ
ครับ
โอ เม็ดตาจะมีรอยขูดเห็นไหมเปลือกตาจะมีรอยขูด
ผมก็เหมือนรูปวาดอะจะมีแบบ
เหมือนริ้วรอยบนใบหน้าอืมใช่
คืองานแกะสลัก คืองานแกะสลักไงเหมือนเหมือนไม้
มีหมดเลยพี่ใต้ตา
เหมือนเหมือนอะไรง่ายเหมือนเหมือนไม้แกะสลักอะโอ
อะไรมา
ตรงปากหมดเลย
ก็เอาซิลิโคนมาฉีดอะ
ใช่
นะขมับนะตัวหนังสืองานแกะบล็อกสดแล้วเวลาดูเหรียญเก๊ เห็นไหม ตามเปลือกตาตามเม็ดตาตามจมูกเนี่ย เขาจะไม่มีรอยขูดแกะ
แต่ไม่มีรอยฟึดๆเนี่ยจะเริ่มเลย
ก็มันถอดมา เห็นไหมริมฝีปาก จะไม่มีรอยขูดแกะ แต่ของแท้เนี่ย เห็นไหม เปลือกตาเอ่ยสันจมูกเอ่ยริมฝีปากเอ่ย ใบหน้ามีรอยขูดแกะเพราะการจะสร้างบล็อกอ่ะมันต้องขูดแกะที่เหล็ก
ครับ
ที่เราเรียกว่าการแกะบล็อกสด
นี่ดูดูเส้นในตาอยู่พี่เห็นไหม
อ่าตรงเม็ดตาเห็นไหม
นะคม
คล้ายๆคล้ายๆรูปเงาอะ
แต่ของเก๊เนี่ย
คมเลยนะเส้นเมตตานะ
เนี่ยถ้าละคืออย่างว่าแหละแชร์ถ้าไม่มีอ่ะถ้าไม่ได้ส่องเหรียญแท้ที่เป็นเหรียญแกะบล็อกสดบ่อยๆก็จะไม่เข้าใจ
ใช่
เห็นไหม ถ้าคุณเป็นตำหนิ จำไว้นะอ่านี่ตรงชอช้าง เห็นไหม แต่มีเส้นแกกตอเต่าเห็นไหม เห็นไหมตอเต่าจะเป็นจุดมีจุดนูนใต้หัวตอเต่า มีเหมือนกัน เนี่ยถ้าคุณไปสอนให้ดูตำหนิ
เส้นตรงคอเล็กๆที่ก็มีเหมือนกันหมดอะ
มีหมดครับ เนี่ยสระอีตรงคำว่าจันทโชติ จะมีเนื้อเกินขึ้นไป มันก็มี
เส้นที่พอผ่านก็มีแต่แค่ไม่คม
อ่า
เส้นที่ห่างพอสำเภาอ่ะพี่คำว่าโซ่พลนะครับ
เนี่ยรอเรือ
คือพี่อย่างนี้เขาจะห้ามมีพี่เวลาเขาดูเขาบอกว่าต้องให้มีเส้นแตกที่ห่างพอพานคำว่าโซ่พล
ตัวพอสำเภา
ใช่ตัวพอสำเภาถ้ามีแท้แต่เดี๋ยวนี้เก๊ก็มี
เกก็มี
แต่แค่ไม่คมแค่นั้น
นี่เส้นแตกจากพอสำเภาเนี่ยวิ่งเข้ามาเห็นไหม
ใช่
อย่าห่างพอสำเภาอ่ะเส้นเนี้ย เดี๋ยวนี้ไอ้เก๊ตัวถอดดีๆก็มี
ใช่มีครับมีครับอันนี้ผมยืนยันว่ามีนะแต่แค่อาจจะไม่คมเท่าตัวจริงแต่คนที่จะตอบ
อ่า
ตอบได้เรื่องความคมชัดเนี่ยมันต้องเป็นคนที่มีความสามารถ ก็คือเห็นผาบ่อยว่าแบบไหนเรียกคมไม่คม
ก็ผมจะบอกว่าให้คุณส่องของแท้บ่อยๆอ่ะ ปัญหาจะจบ ตำหนิอ่ะมันมีไว้แยกบล็อก บล็อกย้อนกับบล็อก
อืม
นะที่ทัน นี่ ในตัวยอหญิงหัวยอหญิงมีเส้น นะ เชื่อมต่อกันเห็นไหม มันก็มีเหมือนกันแต่สิ่งที่ถ้าเราตอนนี้เราดูเรื่องงานแกะบล็อกสดเห็นไหมรอยขูดแกะ ตามเปลือกตาตามจมูกตามใบหน้า มันตื้นเห็นไหม ก็ไอ้ด้วยความที่ว่า สอนให้เล่นพระที่ตำหนินี่แหละ ก็เลยทำให้แยกแท้กับเก๊ไม่ได้ ฟังผมดีๆนะ ทุกวันนี้หลายหลวงพ่อ ที่คนกลัวเพราะ ตำหนิมันมีเหมือนกัน
ใช่
นึกออกป่ะ อ่าตำหนิมันมีเหมือนกันไง นะครับคนก็เลยกลัว อ่า นะฮะแต่ถ้าคุณใช้ธรรมชาติของ เหรียญ กระไหล่คนละอย่างเห็นไหม นี่กระไหล่แบบนี้เป็นกระไหล่ ไม่ได้แห้งเหมือนกระไหล่ ปีสองพันห้าร้อยกระไหล่แบบนี้ก็จะมีพออดวัดโกไง
ข้อเป็นตะลิ่งเลยไอ้เก๋
นะกระไหล่แบบนี้พออดวัดโกพอปอกวัดช่องลม อาโอหาเหรียญมา
ฮะ
หาเหรียญมาเหรียญกระไหล่ทองอะ
วันนั้นเมื่อ
เหรียญดวงก็แหละ
เพิ่งซื้อมาเมื่อวานมาซื้อ
เหรียญดวงมาก็ได้มั้ง
เดินดวง
นี่ไง เหรียญดวง อ่ะนี่เห็นไหม ปีสองพันห้าร้อยกระไหล่เหมือนกันไหม ใช่ป่ะแต่พอของเก๊เนี่ย กระไหล่มันไม่เหมือน
ใช่
แต่วันนี้เราซื้อเหรียญหนึ่งไปเหรียญที่ คนอื่นเนี่ย อาจจะไม่กล้าซื้อแชร์
ทำไมพี่
เนี่ยเหรียญเนี้ย มันตื้นกว่าปกตินะ
ที่ไหน
เหรียญเนี้ยเหรียญที่พี่โชว์ในจอเนี่ย
ก็ไม่น่ามีปัญหานี่พี่
อ่าแต่เหรียญเนี้ยด้วยความที่ผิวมันเป็นผิวแท้ เขาเรียกว่าผิวแท้พระแท้
ผิวแท้พระแท้
เห็นไหมผิวเนี่ยมันเป็นผิวที่แห้งตรงยุค แต่ด้วยความที่เหรียญเนี้ยความบังเอิญ นะ เหรียญเนี่ยบางครั้งอ่ะปั๊มอ่ะ เขาเรียกว่าถ้าก่อนจะปั๊มมาแชร์เขาต้องเผาไฟ
ครับ
เพื่อให้ทองแดงเนี่ยคลายตัวนิ่ม
ครับ
เวลาปั๊มมันก็จะติด คราวเนี้ย ถ้าเกิดว่าเผาไฟไม่ดีอ่ะ เห็นป่ะมันปั๊มไม่ติดเนี่ย คุณต้องแยกนะ ระหว่าง ปั๊มไม่ติดถูกป่ะด้วยความที่โลหะแข็งไป เนี่ย แปลกไหมถ้าดูพระที่ตำหนิ ไอเหรียญเนี้ย เหรียญเก๊เหรียญเนี้ยคนอาจจะดูแท้ได้
ครับ
แต่ไอแท้กับแท้เนี่ยถ้าไม่ดูที่กระไหลไปดูว่าเหมือนหรือไม่เหมือนเหรียญเนี้ยปั๊มไม่ติดจะถูกตีเก๊ได้
หาว่า หาว่าถอดไม่ติดอีก
นะฮะผมจึงบอกว่าธรรมชาติความเก่า นั้นสำคัญ เวลาผมอะซื้อเหรียญแท้ๆมาหรือผมบอกว่าเหรียญไหนเก๊เนี่ย ผมไม่เคยให้คุณไปดูตำหนิเลยนะ แต่ผมจะบอกเสมอว่าอยากดูพระเป็นอะให้ไปหาเหรียญแท้มาดู ใช่เหมือนนี่ครับก็ปู่ทวดปีสองพันห้าร้อยเหรียญดวงถูกไหมเหรียญพ่อเปาะ เหรียญปู่ใจ เหมือนกัน ครับอ่าแล้วก็ อันนี้เป็นเหรียญเก็บสะสมของผม นะไม่ต้องถามว่า พี่โอ๊ตเก็บไว้เยอะเหรอ
รู้รู้เจาะก็ต่างกันนะ
นะต้องต่างอยู่แล้ว
ของ